จัดไปเลยครับส่วนลด 300,000 กับ Mercedes-Benz E 350e Plug-in Hybrid ตัว Avantgarde ครับ ปี 2018 ครับผม ผมบอกเลยครับว่า คันนี้ไมล์น้อยมาก ๆ เพียง 59,000 กิโลครับ ราคาตอนนี้นะครับ Final Price แล้วนะครับ 1,198,000 บาทเท่านั้นเองครับ บอกได้เลยครับว่าคันนี้นะครับ ใครได้ไปนะครับ แรงขับนุ่ม ประหยัดไมล์น้อย ปีใหม่แน่นอนครับผม เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปชมสีโดยรอบภายนอกภายในและออปชั่นต่างๆของเจ้าคันนี้กันนะครับ
Wow.
Okay.
เริ่มจากด้านข้างครับผมล้อแม็กซ์สวยๆแบบนี้ครับ ขนาดขอบ 18 มาพร้อมกับยาง 245 45 ขอบ 18 แล้วก็โลโก้ Plug-in Hybrid ครับ กระจกมองข้างครับซ้ายขวาครับ มีไฟเลี้ยวในโคม ล้อหลังก็เช่นเดียวกันครับ เป็นปั๊มเบรกนะฮะ คันนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นโช้คถุงลมนะครับ นุ่มนวลขับขี่แบบสบายแน่นอนครับ ไฟท้ายของเขานะครับ เป็นแบบ LED นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นช่องนะครับที่เสียบปลั๊กอินนะครับ ปลั๊กชาร์จแบตนะฮะ มีกล้องถอยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์หลังให้ 6 จุดนะครับ ท่อคู่ มาชมภายในกันบ้างครับ รถสีบรอนซ์ครับ ภายในสีดำครับ ฝั่งคนขับนะครับเบาะปรับไฟฟ้าครับ memory เบาะให้ 3 จุดนะฮะ แล้วก็กระจกทั้ง 4 บานปรับไฟฟ้าแบบออโต้นะครับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะฮะ ลองดูครับสภาพเบาะภายในครับ สวยมากนะฮะ ไม่ย่นไม่ขาดไม่ลอกครับ หนังดำ ดูครับพวงมาลัยหนังนะครับ สีดำแบบนี้ครับ ในจอแสดงผลตรงกลางครับ เป็นแบบอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลนะครับ ซ้ายมือผมครับ จอเรือนไมล์ตรงนี้นะฮะวัดความเร็วครับผมขวามือวัดรอบครับ แล้วก็ดิจิตอลตรงกลางนะครับ ไมล์เพียง 59,855 กิโลเท่านั้นนะครับ
Okay.
ขวามือผมครับ แสดงจอผลนะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงเรือนไมล์นะครับ แล้วก็ซ้ายมือผมครับ ควบคุมนะครับ ฝั่งตัวจอเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเล่น
Yes.
เราสามารถเลือกกล้องครับ เลือกกล้องด้านหลังนะครับ เป็นมุมอับสายตานะครับ แบบใกล้แบบใกล้แบบไกลนะ แล้วก็แอร์แยกครับ ซ้ายขวาชัดเจน มีตัวนาฬิกาครับ แล้วก็โหมดในการขับขี่นะฮะ ก็จะมี Eco Mode Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual ครับ นี่เป็นเครื่องยนต์นะครับ 2,000 ซีซีครับ 2.0 ลิตรนะฮะ เทอร์โบนะครับ ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เป็นไงบ้างครับ กับเจ้าคนนี้ครับ Mercedes-Benz E 350e Avantgarde ปี 2018 ไมล์เพียง 59,000 กิโลครับ ราคานะครับส่วนลด 300,000 นะครับ เหลือเพียง 1,198,000 บาทครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผม คันนี้นะครับ จัดได้จัดเต็มนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญครับ ขับดีแน่นอนครับ ใหญ่นุ่มสนุกนะฮะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันครับ ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และทีมงาน BIGAPPLE CAR สรรสร้างคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ